สวัสดีค่ะนักเรียนใน EP ที่ 2 นี้เราจะมาเรียนเรื่องฟังก์ชันไซน์และโคไซน์กันนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมในการเรียนนะคะ ครูจะให้เวลานักเรียนได้เตรียมสมุดกับปากกาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพราะการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ให้ได้ดีนั้น นักเรียนจะต้องเขียนและคิดตามไปด้วยค่ะ จึงจะเกิดความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาที่เรียนนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนได้เตรียมตัวสักแป๊บหนึ่งก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ วงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดกำเนิดหรือคู่อันดับ 0 0 นะคะ มีรัศมีเท่ากับ r หน่วย จะได้สมการวงกลมคือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ r กำลังสองนะคะ การกำหนดค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิตินะคะทำได้โดยใช้วงกลมรัศมียาวเท่ากับ 1 หน่วยนะคะ ซึ่งมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดกำเนิดค่ะ เรียกวงกลมดังกล่าวว่าวงกลม 1 หน่วยนะคะ จะได้กราฟความสัมพันธ์ของวงกลม 1 หน่วยคือ เซตของคู่อันดับ x y อยู่ใน r คูณ r โดยที่ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ 1 ค่ะ ดังรูปนะคะ ไปที่กระดานคำนวณนะคะ บนวงกลม 1 หน่วยเมื่อกำหนดจำนวนจริงทีต้านะคะ จากจุดของคู่อันดับ 1 0 นะคะ วัดระยะไปตามส่วนโค้งของวงกลม 1 หน่วย จนถึงจุดของคู่อันดับ x y นะคะ ให้มีความยาวเท่ากับค่าสมบูรณ์ของทีต้าหน่วยนะคะ จาก EP ที่ 1 นะคะ เราจะสามารถหาขนาดของมุมทีต้าได้จากความยาวของส่วนโค้งที่รองรับมุมส่วนรัศมีนะคะ ความยาวของส่วนโค้งที่รองรับมุมจะมีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ทีต้านะคะ ดังนั้นจะได้ทีต้าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของทีต้าส่วนรัศมี ซึ่งเท่ากับ 1 นะคะ จะได้เท่ากับค่าสมบูรณ์ทีต้าเรเดียนนะคะ เมื่อกำหนดจำนวนจริงทีต้าบนวงกลม 1 หน่วยนะคะ เราจะพบว่าความยาวของส่วนโค้งที่รองรับมุมที่ยาวทีต้าหน่วยนะคะ จะเท่ากับขนาดของมุมทีต้านะคะ หรือเขียนอีกในหนึ่งก็คือทีต้าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของทีต้าเรเดียนนะคะ ต่อไปเราจะมาศึกษาข้อตกลงสำหรับทิศทางการวัดมุมกันนะคะ เมื่อทีต้ามากกว่า0ค่ะ จะวัดส่วนโค้งจากจุด10นะคะ ไปในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการจำนะคะ ยึดจุด10เป็นหลักค่ะ แล้วก็วัดขึ้นนะคะ วัดขึ้นค่ามุมเป็นบวกค่ะ และเมื่อทีต้าน้อยกว่า0นะคะ สามารถวัดส่วนโค้งจากจุด10นะคะ ไปในทิศทางตามเข็มนาฬิกาค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการจำนะคะ ยึดจุด10เป็นหลักค่ะ แล้ววัดลงค่ะ วัดลงค่ามุมเป็นลบนะคะ ทวนอีกครั้งนะคะ วัดขึ้นค่ามุมเป็นบวกค่ะ วัดลงค่ามุมเป็นลบนะคะ ยึดจุด10เป็นหลักค่ะ เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจมากขึ้นนะคะ เราจะมาศึกษาตัวอย่างที่1กันนะคะ ตำแหน่งของจุดปลายส่วนโค้งของวงกลม1หน่วยเมื่อกำหนดทีต้าให้มีค่าต่างๆกันนะคะ รูปที่4นะคะ จะพบว่าจุดปลายของส่วนโค้งอยู่ที่คู่อันดับ xy นะคะ ซึ่งคู่อันดับ xy เท่ากับคู่อันดับ10นะคะ ดังนั้นทีต้าเท่ากับ0เรเดียนค่ะต่อไปรูปที่5นะคะ จะพบว่าความยาวของส่วนโค้งที่รองรับมุมนะคะ เท่ากับเส้นรอบวงนะคะ ซึ่งเส้นรอบวงจะมีค่าเท่ากับ2 พาย r นะคะ จะได้ทีต้าเท่ากับ2 พาย r ส่วน r นะคะ แต่ r ในที่นี้เท่ากับ1นะคะ ดังนั้นนะคะทีต้าจะเท่ากับ2 พายเรเดียนนะคะต่อไปรูปที่6นะคะ จะพบว่าจุดปลายของส่วนโค้งอยู่ที่คู่อันดับ xy นะคะ ซึ่งมีขนาดของมุมเท่ากับ180องศานะคะ ดังนั้นจะได้ทีต้าเท่ากับพายเรเดียนนะคะต่อไปรูปที่7นะคะ จะพบว่าจุดปลายของส่วนโค้งอยู่ที่คู่อันดับ xy นะคะ ซึ่งมีขนาดเท่ากับ90องศานะคะดังนั้นจะได้ทีต้าเท่ากับพายส่วน2เรเดียนนะคะ จากรูปที่5ถึง7นะคะ นักเรียนจะพบว่าเป็นการวัดมุมในทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะคะ หรือวัดขึ้นนะคะ ค่ามุมเป็นบวกค่ะ ต่อไปในรูปที่8นะคะ เป็นการวัดมุมในทิศทางตามเข็มนาฬิกาค่ะ หรือวัดลงนะคะ ค่ามุมจะเป็นลบนะคะ สังเกตว่าวัดลงมา 90 องศานะคะ ดังนั้นทีต้าก็จะเท่ากับลบพายส่วน2เรเดียนค่ะ เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจมากขึ้นนะคะ เราจะมาศึกษาตัวอย่างที่2กันค่ะ ไปที่กระดานคำนวณนะคะ จาก 13 ส่วน 4 ค่ะ จะได้เท่ากับจำนวน3เศษ1ส่วน4นะคะ หรือเท่ากับ3บวก1ส่วน4ค่ะ คูณพายเข้าไปทั้งสองข้างของสมการนะคะ จะได้เท่ากับ3พายบวกพายส่วน4นะคะ จากลบ13พายส่วน4นะคะ จะได้เท่ากับลบ3พายบวกพายส่วน4ค่ะ คูณลบเข้าไปในวงเล็บนะคะ จะได้เป็นลบ3พายลบพายส่วน4ค่ะ สังเกตค่ามุมติดลบนะคะ ให้วัดลงหรือว่าวัดตามเข็มนาฬิกานะคะ ในที่นี้ขอใช้ว่าวัดลงนะคะ เพื่อง่ายแก่การจำมากขึ้นนะคะ วัดลงนะคะลบ1พายลบ2พายนะคะ แล้วลบ3พายค่ะ จากนั้นลบต่อนะคะ ลบด้วยพายส่วน4ค่ะ จะพบว่าจุดปลายของส่วนโค้งนะคะ อยู่ที่จุด x y นะคะ ซึ่งอยู่ที่จตุภาคที่2นะคะ ของวงกลม1หน่วยนี้นะคะต่อไปเราจะมาศึกษารูปที่10กันนะคะ และจากกระดานคำนวณค่ะ จะได้13พายส่วน4นะคะ เท่ากับ3พายบวกพายส่วน4ค่ะ ไปที่รูปวงกลม1หน่วยนะคะ สังเกตค่ามุมเป็นบวกนะคะ วัดตามเข็มนาฬิกาหรือวัดขึ้นนะคะ เพื่อง่ายแก่การจำนะคะ วัดขึ้นนะคะ1พาย2พายนะคะ และไปต่อนะคะ จะได้เป็น3พายเรเดียนนะคะ และไปต่อเป็นพายส่วน4เรเดียนนะคะ จะได้จุดปลายส่วนโค้งนะคะ อยู่ที่จุดของคู่อันดับ x y นะคะ ซึ่งอยู่บนจตุภาคที่3นะคะ กำหนดฟังก์ชัน f และฟังก์ชัน g นะคะ เป็นฟังก์ชันจาก r ไป r ค่ะสำหรับแต่ละจำนวนจริงทีต้าใดๆนะคะ จะได้ f ทีต้าเท่ากับ x ค่ะ เรียกฟังก์ชัน f ว่าฟังก์ชันโคไซน์นะคะ เขียนแทน f ที่ cos นะคะ จะได้นะคะ cos ทีต้าเท่ากับ x ค่ะ หรือ cos ทีต้าเท่ากับ x นะคะ และเช่นเดียวกันค่ะ g ทีต้าเท่ากับ y นะคะ เรียกฟังก์ชัน g ว่าฟังก์ชัน sin ค่ะ เขียนแทน g ที่ sin นะคะ จะได้นะคะ sin ทีต้าเท่ากับ y หรือ sin ทีต้าเท่ากับ y นะคะ จะได้ว่าคู่อันดับ x y นะคะ เท่ากับคู่อันดับ f ทีต้า g ทีต้าเท่ากับ cos ทีต้า sin ทีต้านะคะ ทวนอีกครั้งนะคะ เมื่อ x y นะคะ เป็นจุดปลายส่วนโค้งของวงกลม 1 หน่วยที่วัดจากจุด 10 นะคะ ซึ่งมีความยาวเท่ากับค่าสมบูรณ์ทีต้าหน่วยนะคะ ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาและตามเข็มนาฬิกานะคะ จะพบว่า x เท่ากับ cos ทีต้าค่ะ และ y เท่ากับ sin ทีต้านะคะ หลักการจำง่ายๆนะคะ cos x ค่ะ sin y ค่ะ น่าจะช่วยในการจำได้ดีมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ ให้นักเรียนพิจารณารูปที่กระดานคำนวณนะคะ วงกลม 1 หน่วยซึ่งมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดกำเนิดเป็นกราฟของความสัมพันธ์เซตของคู่อันดับ x y อยู่ใน r คูณ r นะคะ โดยที่ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ 1 จะเห็นว่านะคะ จากรูปที่กระดานคำนวณนะคะ แกน y นะคะ -1 น้อยกว่าหรือเท่ากับ y นะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 1 นะคะ และแกน x นะคะ -1 น้อยกว่าหรือเท่ากับ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 1 นะคะ จาก cos x sin y นะคะ ดังนั้นจะได้ -1 น้อยกว่าหรือเท่ากับ sin ทีต้านะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 1 และ -1 น้อยกว่าหรือเท่ากับ cos ทีต้านะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 1 ค่ะ นั่นคือค่าของฟังก์ชัน sin และ cosine นะคะ จะเป็นจำนวนจริงที่อยู่ภายในช่วงปิด -1 ถึง 1 ค่ะ จากรูปที่ 12 นะคะ เราจะเห็นว่ากราฟสีฟ้านะคะเป็นกราฟของ x เท่ากับ cos theta นะคะ ส่วนเส้นสีแดงนะคะ เราจะเห็นว่าเป็นกราฟของ y เท่ากับ sin theta นะคะ ต่อไปเราจะศึกษา range และโดเมนของฟังก์ชันไซน์และโคไซน์กันนะคะ range เราจะดูที่แกน y นะคะ ส่วนโดเมนเราจะดูที่แกน x ค่ะ ฟังก์ชันไซน์และโคไซน์นะคะ จะมี range คือเซตของจำนวนจริงนะคะ ตั้งแต่-1ถึง1ค่ะ ดูที่แกน y นะคะ ส่วนโดเมนนะคะ ดูที่แกน x ค่ะ คือเซตของจำนวนจริงนะคะ จากสมการวงกลม x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ1นะคะ x เท่ากับ cos theta และ y เท่ากับ sin theta เมื่อ theta เป็นจำนวนจริงนะคะ จะได้ความสัมพันธ์ของ cos theta และ sin theta คือ cos theta ทั้งหมดยกกำลังสองบวก sin theta ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ1หรือสามารถเขียนอีกรูปแบบหนึ่งที่นิยมใช้กันในปัจจุบันก็คือ cos ยกกำลังสอง theta บวก sin ยกกำลังสอง theta เท่ากับ1นะคะ ข้อพึงระวังนะคะ cos ยกกำลังสอง theta หมายถึง cos theta คูณกัน2ครั้งนะคะ ส่วน cos theta กำลังสองนะคะ จะหมายถึง cos ของจำนวนจริง theta ยกกำลังสองค่ะ ให้นักเรียนพิจารณาจำนวนจริง theta จากจุดทั้งหมด4จุดบนวงกลม1หน่วยต่อไปนี้นะคะ จุดแรกที่เลือกพิจารณาก็คือจุดของคู่อันดับ10นะคะ ซึ่งจุดนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการวัดมุมนะคะ เริ่มต้นด้วยทีตาเท่ากับ0องศานะคะ หรือ0พายเรเดียนนะคะ หรือ0เรเดียนค่ะ อยู่ที่จุดของคู่อันดับ10นะคะ ต่อไปนะคะทีตาเท่ากับ2พายเรเดียนค่ะ เริ่มวัดที่จุด10นะคะ1พายเรเดียนค่ะ2พายเรเดียนค่ะ จะพบว่าเท่ากับ1รอบของวงกลม1หน่วยนะคะ ต่อไปนะคะทีต้าเท่ากับ4พายเรเดียนค่ะ เริ่มวัดที่จุด10นะคะ1พายเรเดียนค่ะ2พายเรเดียนค่ะ3พายเรเดียนค่ะ4พายเรเดียนค่ะ จะพบว่าที่จุด10นะคะ ค่าของทีต้าจะเพิ่มเข้าไปทีละ2พายเรเดียนนะคะ หรือ1รอบวงกลมค่ะ ถ้าจะหาต่อไปนะคะ ก็จะได้เป็น6พายเรเดียนนะคะ8พายเรเดียนค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ ไม่มีที่สิ้นสุด ต่อไปนะคะ จุดของคู่อันดับลบ10นะคะ เริ่มที่ทีต้าเท่ากับพายเรเดียนนะคะ เริ่มวัดที่จุด10ค่ะ วัดทวนเข็มนาฬิกานะคะ1พายเรเดียนค่ะ ต่อไปนะคะทีต้าเท่ากับ3พายเรเดียนค่ะ เริ่มวัดที่จุด10นะคะ วัดทวนเข็มนาฬิกานะคะ1พายนะคะ2พายค่ะ3พายเรเดียนนะคะ ต่อไปนะคะทีต้าเท่ากับ5พายเรเดียนค่ะ เริ่มวัดที่จุด10นะคะ1พายค่ะ2พายค่ะ3พายค่ะ4พายนะคะ5พายเรเดียนค่ะ ที่จุดของคู่อันดับลบ10นะคะ จะพบว่านะคะค่าของทีต้าจะเพิ่มขึ้นทีละ2พายเรเดียนนะคะ หรือ1รอบวงกลม1หน่วยค่ะ จากพายเป็น3พายเป็น5พาย ต่อไปก็จะเป็น7พายเรเดียนนะคะ ต่อไปก็เป็น9พายเรเดียนค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ ต่อไปนะคะ ที่จุดของคู่อันดับ01นะคะ ทีต้าเท่ากับพายส่วน2นะคะ เริ่มวัดที่คู่อันดับ10เหมือนเดิมค่ะ วัดทวนเข็มนาฬิกานะคะ ไปครึ่งพายหรือพายส่วน2เรเดียนนะคะ ต่อไปนะคะทีต้าเท่ากับ5พายส่วน2ค่ะ ไปที่กระดานคำนวณนะคะ จาก5ส่วน2นะคะ เท่ากับจำนวน2เศษ1ส่วน2หรือเท่ากับ2บวก1ส่วน2นะคะ คูณพายเข้าไปตลอดนะคะ จะได้เป็น5พาย ส่วน2เท่ากับ2พายบวก พายส่วน2นะคะ2พายบวกพายส่วน2ค่ะ เริ่มวัดที่จุดของคู่อันดับ10นะคะ1พายนะคะ2พายค่ะ แล้ววัดไปต่ออีกพายส่วน2นะคะ ต่อไปนะคะทีต้าเท่ากับ9พายส่วน2ค่ะ ไปที่กระดานคำนวณค่ะ จาก9ส่วน2เท่ากับ จำนวน4เศษ1ส่วน2นะคะ หรือเท่ากับ4บวก1ส่วน2ค่ะ คูณพายตลอดนะคะ จะได้9พายส่วน2เท่ากับ4พายบวก พายส่วน2นะคะ ทวนอีกครั้งนะคะ9พายส่วน2เท่ากับ4พายบวกพายส่วน2นะคะ เริ่มวัดที่จุดของคู่อันดับ10นะคะ1พายค่ะ2พายค่ะ3พาย4พายนะคะ แล้วก็ไปต่ออีกพายส่วน2นะคะ จุดปลายของส่วนโค้งอยู่ที่คู่อันดับ01นะคะ ที่จุดของคู่อันดับ01นะคะ จะพบว่าทีต้าเท่ากับพายส่วน2นะคะ5พายส่วน2 9พายส่วน2ไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งแต่ละมุมนะคะ ถัดมานะคะจะเพิ่มทีละ2พายเรเดียนนะคะ ต่อไปนะคะเราจะพิจารณาที่จุดของคู่อันดับ0 ลบ 1นะคะ ทีต้าเท่ากับ3พายส่วน2นะคะ ไปที่กระดานคำนวณค่ะ3ส่วน2เท่ากับ จำนวน1เศษ1ส่วน2นะคะ หรือ1บวก1ส่วน2นะคะ คูณพายตลอดค่ะ ได้3พายส่วน2นะคะ เท่ากับพายบวก พายส่วน2ค่ะ ทวนอีกครั้งนะคะ3พายส่วน2เท่ากับพายบวก พายส่วน2ค่ะ เริ่มวัดที่จุดของคู่อันดับ10นะคะ วัดไปพายเรเดียนนะคะ และไปต่ออีกพายส่วน2ค่ะ จุดปลายของส่วนโค้งจะอยู่ที่จุดของคู่อันดับ0 ลบ 1นะคะ ต่อไปนะคะทีต้าเท่ากับ7พายส่วน2ค่ะ ไปที่กระดานคำนวณนะคะ จาก7ส่วน2เท่ากับจำนวน3เศษ1ส่วน2นะคะ จะได้3บวก1ส่วน2ค่ะ คูณพายตลอดนะคะ จะได้เป็น7พายส่วน2เท่ากับ3พายบวก พายส่วน2นะคะ ทวนอีกครั้งนะคะ7พายส่วน2เท่ากับ3พายบวกพายส่วน2นะคะ เริ่มวัดที่จุดของคู่อันดับ10ค่ะ วัดทวนเข็มนาฬิกาหรือวัดขึ้นนะคะ1พายนะคะ2พายค่ะ3พายค่ะ และไปต่ออีกพายส่วน2นะคะ จุดปลายของส่วนโค้งอยู่ที่จุดของคู่อันดับ0 ลบ 1ค่ะ ต่อไปนะคะทีต้าเท่ากับ11พายส่วน2ค่ะ ไปที่กระดานคำนวณนะคะ จาก11ส่วน2นะคะ เท่ากับจำนวน5เศษ1ส่วน2นะคะ หรือเท่ากับ5บวก1ส่วน2นะคะ คูณพายตลอดนะคะ จะได้11พายส่วน2เท่ากับ5พายบวกพายส่วน2ค่ะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ11พายส่วน2เท่ากับ5พายบวกพายส่วน2นะคะ เริ่มวัดที่จุดของคู่อันดับ10นะคะ วัดทวนเข็มนาฬิกาหรือวัดขึ้นนะคะ1พายค่ะ2พายค่ะ3พายค่ะ4พายค่ะ5พายค่ะ และไปต่ออีกพายส่วน2นะคะ จะพบว่าจุดของคู่อันดับ0 ลบ 1นะคะ จะเป็นจุดปลายของส่วนโค้งค่ะ จะพบว่าที่จุดของคู่อันดับ0 ลบ 1นะคะ ค่าของทีต้านะคะ จะเพิ่มขึ้นทีละ2พายเรเดียนนะคะ ที่จุดของคู่อันดับ 1 0 นะคะ ทีต้าจะได้เท่ากับ 0 2 พาย 4 พายไปเรื่อยๆนะคะเพิ่มทีละ 2 พายเรเดียนนะคะ จะได้ค่าคอสทีต้าเท่ากับ 1 ค่ะ และค่าไซน์ทีต้าเท่ากับ 0 ค่ะ ที่จุดของคู่อันดับ 0 1 นะคะ จะได้ทีต้าเท่ากับพายส่วน 2 5 พายส่วน 2 9 พายส่วน 2 ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ เพิ่มทีละ 2 พายเรเดียนค่ะ จะได้คอสเท่ากับ 0 นะคะ และไซน์เท่ากับ 1 ค่ะ ต่อไปนะคะ ที่จุดของคู่อันดับลบ 1 0 นะคะ จะได้ทีต้าเท่ากับพาย 3 พาย 5 พายไปเรื่อยๆนะคะ เพิ่มทีละ 2 พายเรเดียนค่ะ จะได้ค่าคอสเท่ากับลบ 1 ค่าไซน์เท่ากับ 0 ค่ะ ที่จุดของคู่อันดับ 0 ลบ 1 นะคะ จะได้ทีต้าเท่ากับ 3 พายส่วน 2 7 พายส่วน 2 11 พายส่วน 2 ไปเรื่อยๆนะคะ เพิ่มทีละ 2 พายเรเดียนนะคะ จะได้ค่าคอสทีต้าเท่ากับ 0 ค่าไซน์ทีต้าเท่ากับลบ 1 ค่ะ จากการศึกษาข้างต้นนะคะ ต่อไปครูจะให้นักเรียนได้ตรวจสอบความรู้ความเข้าใจของตนเอง โดยการทำแบบฝึกหัดจากปัญหาต่อไปนี้นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว ให้นักเรียนส่งคำตอบไปยังฟอร์มที่อยู่ใต้ลิงก์ด้านล่างนี้ และอย่าลืมส่งแบบฝึกหัดจากการแก้ปัญหานี้ที่เรียนเขียนลงในสมุด ไปยัง Classroom ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ